อาโต
เสียงดังกว่านักร้องร้านอาหารอีก
Oh my god. น่ารักทุกคน Hi. And today, family, today I think family day, family day, Songkran family day. Yes, me, and Charlie family or Charlie family. Daddy, Mom and Daddy, Mom and Charlie, happy, happy, <laughs> happy. Walk, walk, walk. Hi, สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ Happy. Walk, walk, walk. Hi, สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ baby Maro hi. I'm happy today, very very happy. Charlie family invite me. อร่อยอร่อย Oh, <laughs> oh my god. อร่อยอร่อย
กามิน
สวัสดีค่ะ Oh, where is Charlie? Oh. จริงๆดีใจดีใจ happy J J thank you so much, thank you gift, thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ You know secret Charlie M Charlie family จริงๆ happy now 5 minute 5 minute live. Momo Ato Lina, thank you. Cora, hi, hello Ato.
เป็น
I love Ato. I love จริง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 
นินชานี่คือพอนั่งปุ๊บ
I love Charlie.
ย่าย่า
I love Ato.
นั่งปุ๊บกระแทก
I love Momo. I love sister. I love love love. I love จริงๆ lovely family จริงๆ
พอนั่งหันหลังเงี้ยก็คือ
โอ้ขอบคุณค่ะ thank you, thank you, thank you. Happiness ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ everyone, thank you. โอ้โอ้ระวังระวัง No, come here. Okay. เก่งโอ้สวยสวยโมโมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ please สวัสดีค่ะน่ารักน่ารัก Hi สวัสดีค่ะสวัสดีทุก คนทำอะไรอยู่ Today ทำอะไรอยู่ Oh, my lip why?
แต่ว่าถ้าบุ๊กปอบก็ดูเป็น
อ๋อ lip
แม่ดูดิ
<laughs> Mom 1% thank you. จริงๆ happy ทุกคนทำอะไรอยู่ Wait me. จริงๆ today very happy. Today Charlie family with together together very very happy จริงๆ
อุ้ย นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
Charlie, your pen talk talk 1 minute 1 minute talk.
อุ้ย อุ้ย สวย <laughs> สวย น่ากลัวมากนะครับแม่อาเธอ อุ้ย อุ้ยเพื่อนๆน่ารักจังเลย หน้ากลมแล้วนะครับผมกินทั้งวันทั้งคืนนะครับผม ทำอะไรกันอยู่ วันนี้ขอให้เป็น วันที่ดีนะเพื่อนๆพักผ่อนวันนี้ก็เป็นทุกสงกรานต์เนี่ยบ้านผมจะเป็นอาจแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากก็คือแค่อยู่กับที่บ้านเนาะแล้วก็กินข้าวกันแบบทุกปีก็แบบมีความสุขมากๆแล้ว ขอบคุณนะครับผมขอให้ทุกคนยิ้มแย้มเหมือนกันพีเตอร์คุยอะไรกับเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนทำอะไรอยู่
ถามไปแล้วทำอะไรอยู่
ทำไปแล้วเนาะโอเค
ถามไปแล้ว
กินข้าวยังครับทุกคน
กินแล้วแหละเย็นขนาดนี้ใครยังไม่กินข้าวบ้างอ่ะก็หิวตายอะเด็
หิวเลยล่ะ
มีคำถามอื่นอีกไหม
ทุกคนเป็นไงบ้าง
เหมือนคิดอะไรไม่ออกแล้วถามนะครับผมแต่ว่ามันก็ มันถามยังเอ้ยมีคนยังไม่กินด้วย
นั่นไง
ว้ายนั่นเน็กนั่นเน็ก พี่เตอร์ขึ้นมานั่งเล่นไป
ขึ้นไปแล้ว
ไม่ฮักได้มันเป็นโครงเหล็กเยอะนั่งไม่ฮัก20 คนก็ไม่หักแบบเนี้ย โค้ง
สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ Hi.
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู มีอะไรปะ ไม่ให้ดู มีอะไรปะ และจงโชคดี อย่ามีอะไรที่เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ให้ดูให้ดู มีคน <laughs> น่ารักน่ารัก แหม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 
มู
<laughs> มูมูสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวยมูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ดู มีอะไรป่ะ อืม
หล่อหล่อ
อ่า
too หล่อ
yeah ดูหลอกเกินไปหลอกเกินไป
พี่ขอถ่ายรูป
ครับผม <laughs> ถ่ายรวมเลยก็ได้รวมกันเลยจะได้
<laughs> ทุกคนทำอะไรอยู่จริงๆ happy จริงๆ
Hello.
Hello อาเธอ very น่ารักจริงๆจริงๆน่ารัก I got yes today very I think plus 3 kilogram ตามอย่างไร You
โอ้
today อร่อย eat อร่อยอร่อยอร่อย
Yeah. อร่อย Yeah.
Yes, very many many eat.
Yeah.
Food not finish. Oh, I'm poor. Ato, you too?
Me too. Yeah, full.
Oh my god, Ato.
ต้องไปกินขนมหวานทุกวันเลย
How many kilogram you plus?
บอกพี่กามินจะไปกินขนมหวานต่อ
I don't know.
<laughs>
บอกพี่กามินจะสั่งขนมหวาน
ระวังระวัง back back ระวัง
Coming? Let's have some dessert.
Teacher,
Dessert.
I want a milk tea.
Milk tea, okay?
Yes. Yeah, milk tea.
Yeah, we can have.
Yes.
เดี๋ยวไม่เกินอีกหนึ่งไม่เกินอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับก็จะได้เห็นไอ้แบบนี้อยู่ที่บ้านเราแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนยุ้ย ทำให้ไว้นั่งเล่นอยากทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือบ่อเรามันไม่ได้กว้างมากนะมันก็เป็นการคุยผ่านเชือกนะครับที่ดูลำบากดีนะครับ
ดูนะก็มีต้องทำงานมือขวาก็ต้องมือซ้ายก็ต้องแกว่ง
What are you doing, baby?
<laughs> อ๋อเรียกผมเบบี้นะครับ
Charlie baby. ทุกคน Charlie จริงๆ baby same same
<laughs> เนี่ย ตอนเนี้ย
baby same.
my face เนี่ย
Your face baby.
<laughs> เออไปคนถ่ายรูปผมขอถ่ายรูป
อ่าฮะสวัสดีค่ะ
ได้เลยครับตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
I thought you live.
โอ้โอเค
ทำโทรศัพท์ตกน้ำแล้วที่เกียจ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับทุกคน อะไรอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ครับมากครับ ตอนนี้ชาลี และกามินถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้
กามินพี่ขอ
กามิน
เพื่อไปถ่ายพี่ๆครับ ขอถ่ายรูปได้ครับผม
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ย ทำไมมันเท่อย่างนี้เนี่ย น้องอาเธอร์หล่อขอบคุณครับพี่ชวาเธอร์หล่อ แล้วทำไมเธอมี glitter ติดตาด้วย อ่ะ Here go กามิ
อืม
Many people where you and me where secret ทุกคน secret
สบายสบายแค่ตอนตักข้าวเข้าปากพอแล้ว
secret.
<laughs> ขอกินข้าวแค่นั้นพอแต่ตอนอื่นถ่ายไปครับ
Today many many eat.
กินเยอะมากวันนี้นะ ครับ
Charlie me there here why
อะไร <laughs> ซีฟู้ดเยอะ
seafood I think seafood pet allergy.
<laughs> อืม ไม่รอดไม่รอดแน่ๆแต่เผ็ดเผ็ดจริงๆครับวันนี้อร่อย
Yes, don't worry.
อร่อยอร่อยอร่อย
Maybe 1 hour ไม่เป็นไร
อร่อยป่ะวันนี้
อร่อยอร่อย
วันนี้กินกันหลายอย่างนี่ไอตัวผมนี่ที่
เผ็ด
คือต้องบอกก่อนนะครับอาหารทะเลหลายคนก็น่าจะรู้ว่าแบบว่าบางคนแพ้อะไรไม่แพ้อะไรตัวผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแพ้อะไร แต่ชอบกินนะครับผมก็จะกินแก้แพ้ดักไปก่อน <laughs> พอกินปุ๊บก็คันอีกแล้ว
ทุกคน
<laughs> ไอ้ที่จะหายก็คือไม่ต้องหายนะครับแต่ว่าอร่อยอร่อยไม่เป็นไรนะครับ
Today me in pool จริงๆ pool
อร่อยยังไงก็ดีกว่าไม่ได้กิน
อิ่มแล้ว จริงๆชาลี
<laughs> อิ่มแล้ว
not finish จริงๆ food not finish not finish again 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 อร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวคนตกใจกันหมด <laughs> จุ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 
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้จุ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 
baby มาลูจุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ
จุจุไปก่อน
thank you thank you baby มาลู baby มาลู very very love love Charlie and me together love love baby มาลูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
I know I know ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
thank you everyone thank you ขอบคุณค่ะ thank you
<laughs>
<laughs> happiness ขอบคุณค่ะ thank you จุ๊บจุ๊บ
ของใหญ่อย่าพึ่งนะเดี๋ยวช็อกกันหมด <laughs> เขินเขินอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอา ทุกคน I'm จริงๆ very happy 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 มากๆ here Bangkok
ไม่บอก
my book my book my book
ไม่บอก เป็นร้านอาหาร
But Bangkok
พี่นะครับ
very far far far.
อร่อย อร่อยมากใครที่แบบ มากินน่าจะรู้นะครับที่นี่อร่อยอร่อยบางขุนเทียนนั่นแหละที่บางขุนเทียน
I don't know.
มาทุกปี
Very far. But จริงๆ today sky very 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 สวย
กินข้าวกับคุณ พ่อคุณแม่
Oh, why zoom in? Oh, wow. Today sky very very สวยทุกคนจริงๆ
แต่ก่อนจะบอกให้ว่าบางขุนเทียนนี่คือผมมาทุกวันนะครับ
And ocean view.
มาแบบ
Thank you, Charlie.
มาทุกวันเลย
I'm จริงๆ happy ocean view.
มาเล่นล่มชูชีพนะครับที่บางขุนเทียนแต่ก่อนก็คือจะมาทุกวันครับแล้วก็มาเล่นเครื่องบินบังคับ คืองงมากกับการขี่รถมาไกลมากนะครับแล้วก็ มาตกปลาด้วยแต่ก่อนที่ยังตกปลาอยู่10 ปีแล้วก็คือมาบางขุนเทียนนะครับตรงสน.บางขุนเทียนก็คือมันจะมีซอยหนึ่งแล้วก็ซอยสะพานวัดหลวงพ่อเต่าที่ผมเนี่ย
I love you. 1% ขอบคุณค่ะ 1% 1% Why low battery?
มาหาปลาทุกวันนะครับ
1%.
จริง
<laughs> Yes, the nickname is 1%.
ไหน อ๋อ
<laughs> We together every day low battery. Maybe I think
อืม
fan club name.
นะครับ
Fan club name very very different. 1% and shower 좀 해. จริงๆ Korea say shower 좀 해. Nickname very สนุก
ผมแต่ก่อนมาทุกวัน มีวัดหลวงพ่อเต่าแล้วก็มีสะพานที่น้ำมันวนนะน้ำมันจะวนอยู่ตรงในเทียนทะเลเนี่ย มาตกปลาทุกวันเลยนะครับ ไอเหตุผลที่ทำให้ตกเฝ้าปลาอยู่เป็นปีเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือกำลังหาอยู่บนสะพานหาปลาตรงหมู่บ้านที่เลย ตรงสน.บางขุนเทียนไปอ่ะ
อืม
เลี้ยวขวานะซอยฝั่งขวาที่มันมีธงแต่ก่อนอ่ะแล้วก็คือ มีคนได้ปลากระพงไซส์2 โล ธรรมชาติ2 โลปลากระพงนี่มันหายากมากที่แบบได้ธรรมชาติอะไรเงี้ย เราก็แบบโอ้โห มาทุกวัน ไม่เคยได้เลยนะครับ
<laughs> เจ็บเจ็บ
มันมีตอม่อของสะพานอยู่นะเวลามันต้องใช้สายหลีดข้างหน้านะมันก็ดึงลากไป ก็ขาด แล้วหลังจากนั้นก็แม่ขอก็เลยหยุ
Stretching.
ดตกปลานะครับ10 ปีจน
ขอบคุณค่ะ
2 ปีที่แล้วอ่ะ ไป ลงเรือยอชต์นี่แหละ ใจเย็นๆใจเย็นๆโต๊ะกินข้าวใจเย็นๆกันขอโทษนะครับ
ใจเย็นๆ Sorry. I'm everyday stretching.
ขอโทษแทนนะครับ ก็คือ
Sorry.
ไป ลงเรือหลังจากกลับจากเรือคือกลับมาตกปลาตกกุ้งอีกรอบหนึ่งครับเมื่อ2 ปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็หยุดแล้วครับ ถ้าไม่หยุดนี่ก็คือไม่ทำงานเลยอะไรเงี้ย วันนี้เดินทางปลอดภัยนะ
ปราโมทสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ต้องทำปรับไป
เดินทางปลอดภัย
ตึงทำปไป
เที่ยวให้สนุก
เที่ยวให้สนุก ไอเข้าใจ จริงๆ Today sky very สวย beautiful จริงๆ very very สวย
สงกรานต์ก็
Happy.
ได้อยู่กับครอบครัวก็ happy
Charlie, Charlie, come. You here, Charlie. <gasps> Jake, ขอบคุณค่ะ you there, see. Okay. You come here. Okay. <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ เด็กๆเยอะเด็กๆเยอะ
ชาลีทุกคนชาลี bad boy.
Bad boy bad boy ชาลี bad boy นะครับ
ชาลี bad boy. You before you know
จังหวะเขาเรียกว่าจังหวะนรกมากเลยนะครับ
before you and me don't meet
อืม
time. <gasps> CJ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ You and me don't meet. You จริงๆ you come in. You acting me same now. Come in, come. You, but now you don't. You every day lawang lawang lawang.
คนเยอะคน เยอะ
But only me, Charlie, Charlie,
คนเยอะคนเยอะ
จุ๊บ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  Charlie.
เด็กเด็ก
Oh no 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 no.
เด็กเด็กเด็กๆอะครอบครัวอื่นๆเยอะนะครับผม
ขอบคุณค่ะจริงๆ Charlie bad boy.
<laughs>
<laughs>
เด็กๆเพียบเลย
I can't. I'm จริงๆ now start can't จริงๆ I don't know Charlie.
อืม
Every day Charlie cut cut cut. Why cut?
คนเยอะคนเยอะ Many people and have kids.
No, no kiss จริงๆ Only acting, only acting.
No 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 เด็ก baby baby baby
<laughs>
ได้
Sorry, sorry everyone. Okay, Charlie every day, every day cut me. Okay. Now start. I can't. I can't. Lawang, lawang.
<laughs>
Bad boy.
Bad boy.
Hi, bad boy.
Yes, I'm bad boy. You bad girl, you know. <laughs> You อ่ะจริงๆ bad girl
Yes, I'm bad girl.
เอ อ bad girl จริงๆ
I'm every day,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  chup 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 chup.
No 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 จุบจุบ not bad, but
Chup chup not bad?
yeah.
Okay, chup chup not bad. Okay. Charlie very kind. Charlie mind think. Charlie think. Charlie mind very kind. I know. I'm only sanuk sanuk. Yes.
สบายไหมเดี๋ยวนี้ไม่เกินเรา ทู
I can do it. <laughs> What I can do it? Why? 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 <laughs> Oh.
คันจิโร่ no
조금 가.
Cross spicy.
Yes, maybe I think red spicy spicy. She put.
If you want to take medicine, you take Charlie, okay?
ไม่เป็นไร I'm stronger.
อืม ตายนะครับผม <laughs> สรุปหายใจไม่ออกแพ้ตาย อืม
Oh.
สบายสบาย
<laughs> No, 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 no.
เสียงดังไหมคน เยอะคนเยอะคนเยอะคนเยอะ
Sorry, sorry. ขอโทษค่ะ I know, I know ทุกคนสนุกสนุก
สบายสบาย
Today happy?
Happy เอ้า นี่มันปุ่มอะไร